สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับว่า Bitcoin ทำท่าทียังไงนะครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูทรง Bitcoin ตอนนี้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยนะครับทำทรงเป็น falling wedge อย่างนี้นะครับอันนี้นะครับคือสำหรับคนที่เขามองว่า Bitcoin จะกลายเป็นขาขึ้นนะครับทรง pattern แบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆรู้กันเนี่ยจะรู้กันเลยนะครับว่าการทำทรงเป็น falling wedge แบบนี้นะครับมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นเบรกขึ้นไปถูกไหมครับแต่ทีนี้นะครับสำหรับอีกด้านหนึ่งนะครับคือคนที่เขามองว่าเป็นขาลงนะครับเขาก็มองว่าตรงเนี้ยนะครับเป็น dead cat bounce นะครับเป็น dead cat bounce เนี่ยนะครับก็คือการที่ Bitcoin นะครับขึ้นมาชนที่ 50% นะครับแล้วก็โดนเทลงมานะครับมีโอกาสสูงนะครับที่ถ้าเกิดเป็น pattern dead cat bounce เนี่ย Bitcoin จะต้องลงมา test อย่างต่ำนะครับคือ 17,500 แต่ในความคิดเห็นของผมนะครับซึ่งความคิดเห็นอันเนี้ยไม่ใช่การวิเคราะห์แต่เป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็นนะครับซึ่งจะไม่สามารถเชื่อได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความที่ผมอยากให้มันเป็นเฉยๆจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ BitGet นะครับ BitGet ได้ติดต่อมาขอเป็นสปอนเซอร์นะครับ BitGet นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่เหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการเล่น Copy Trade นะครับหรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเทรดนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่จะมาเล่นแบบ Copy Trade เนี่ยนะครับคุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าคนที่คุณไป Copy เนี่ยเขาได้นะครับคุณก็ได้ถ้าเขาเสียคุณก็เสียเหมือนกันนะครับและมีโปรโมชั่นจาก BitGet นะครับสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับจะได้สิทธิพิเศษมากกว่าการสมัครด้วยตัวเองนะครับ คือผมอยากให้ Bitcoin นะครับก่อนวันพรุ่งนี้สามารถยืนราคาแถวนี้ได้ก่อนไม่ตกไปต่ำกว่า 19,500 นะครับขอยังไงก็ได้ขอไม่ปิดต่ำกว่า 19,500 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแล้วหลังจากวันพรุ่งนี้คุณจะตกอะไรก็เรื่องของคุณค่อยๆตกไปนะครับอย่างเงี้ยโอเคนะครับเพราะว่าใน time frame month เนี่ยราคาตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเรารับอยู่มาตลอดนะเห็นไหมถ้ามันปิดต่ำกว่า 19,500 สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับคือมันแปลว่ามันทะลุลงมาแล้วนะแล้วมันจะสื่อถึงการที่ในระยะยาวเนี่ยนะครับมันจะตกลงไปเรื่อยๆนะครับไปชนยังไงก็ได้นะครับขอวันพรุ่งนี้อย่าปิดต่ำกว่า 19,500 นะครับซึ่งผมก็อันเนี้ยผมไม่สามารถบอกได้จริงๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจำได้ไหมครับตอนวันที่1 ตุลาเนี่ยก่อนปิด time frame month เนี่ยราคา 18,000 กว่าๆเนี่ยนะครับอยู่ดีๆมีคนมาลากขึ้นไปก่อน15นาทีเนี่ยมีคนมาลากขึ้นไปปุ๊บสุดท้ายปิดที่ 19,978 ยังไงก็ตามก่อน7โมงเนี่ยมันต้องสวิงแน่นอนนะครับก็ให้ระวังไว้หน่อยเนาะสุดท้ายนะครับคลิปนี้นะครับผมมาบอกให้เพื่อนๆเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะครับเรามาดูวิเคราะห์กันดีๆอีกทีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถือว่าตัดสินพอสมควรนะครับส่วน DXY นะครับก็ต้องเรียกว่า ตอนเนี้ย มันยังติดต้านประมาณ109อยู่นะครับก็ถ้าเกิดไม่สามารถผ่านไปได้เนี่ยนะครับก็มี2แบบนะครับคือกลายเป็น double top แบบนี้นะครับแล้วทำให้ตกแรงนะครับกับอีกแบบคือ DXY เนี่ยนะครับอยู่แถวนี้แล้วสามารถเบรกขึ้นไปยืนได้นะครับกลับเข้าไปอยู่ใน curve เนี่ยนะครับบิตคอยน์ตกหนักแน่ๆนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนาะไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.